เออ นี่คือ มือนี่ มือของฉันอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่ก็ตัวของฉัน ฮ่า หน้าตาหล่อเหลาของฉันกลับมาแล้ว ฮะ แค่แค่ชั่วคราวน่ะ แค่ชั่วคราวเท่านั้น อะไรนะ แค่ชั่วคราวอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ มันก็แค่ชั่วคราว นายจะดีใจอะไรนักหนาฮะ ร่างมนุษย์ของนายเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น ตัวจริงของนายยังคงเป็นปลาอยู่ และในช่วงเวลานี้นายจะคุยได้กับแค่ฉันเท่านั้น คนอื่นจะไม่ได้ยินนาย และทักษะการต่อสู้ของนายเองก็ไม่มีด้วย งั้นเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ อย่างน้อยฉันก็ได้เห็นร่างของฉันอีกครั้ง แล้วฉันขึ้นฝั่งได้ไหมล่ะ ขึ้นน่ะขึ้นได้นะ แต่ถ้าหากว่านายขึ้นไปบนนั้น นายจะถูกมองเป็นคนน่าสงสัยและถูกจับได้น่ะ ณ บนบ่อปลา ตรงนี้มีห้องเก็บของที่ไม่ค่อยมีคนผ่านอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าที่เก็บได้และรอคนมาเอาอยู่ เพราะงั้นมันจะกลายเป็นเสื้อผ้าของเราในตอนนี้ ชแวบชแวบมีใครอยู่ไหม ไม่มีงั้นไปละ เออ ตัวใหญ่ไปหน่อยแฮะ เอาละถึงเวลาแล้ว ฉันจะเอาของไปให้เธอ นานแล้วนะที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ นี่ยังหาไม่เจออีกเหรอ นี่คือเขตหวงห้าม คุณเป็นนักท่องเที่ยวหรือยังไง ทำไมถึงมาอยู่แถวนี้อีก ทั้งๆที่เขาเคลียร์พื้นที่หมดแล้ว เออ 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 ใครกันที่ลืมบัตรอย่างนั้นเหรอ นั่นมันหัวหน้าหลัวเสี่ยวนะเว้ย ปล่อยให้เธอเข้ามาซะ หลัวเสี่ยวอย่างนั้นเหรอ นั่นมันชื่อของเสี่ยวเซียวนี่ เขารู้จักเธออย่างนั้นเหรอ เออ โอกาสนี้แหละ นี่คุณจะทำอะไรนะ จับเขาไว้นะ หยุดนะ นายเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ที่นี่เขตหวงห้าม ทำไมถึงยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ เออ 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 หัวหน้าครับ ดูเหมือนว่าเขาจะพูดไม่ได้นะครับ เออ ของงั้นเหรอ ไอ้เจ้าสิ่งนี้ให้ฉันอย่างนั้นเหรอ เออ นี่มันหัวหน้าหลัวนี่ รู้จักพวกเขาอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ขอบใจมากนะ แต่ก็รีบกลับบ้านไปได้แล้ว ที่นี่กำลังทำภารกิจกันอยู่ ไหนบอกว่าเคลียร์พื้นที่หมดแล้วยังไงเล่า เออ หัวหน้าหลัวตรวจสอบฝั่งนั้นเสร็จแล้วเหรอครับ ใช่ ทางนั้นดูไม่มีอะไรเลย แย่แล้ว จะให้เธอเจอเราตอนนี้ไม่ได้ เพราะตอนนี้เรายังไม่สามารถพูดได้ แถมทีมมังกรเองก็กำลังตรวจสอบสิ่งกลายพันธุ์ เราไม่รู้ว่าร่างมนุษย์นี้จะหมดเวลาเมื่อไหร่ เออ คือว่ามีเด็กหนุ่มเจอสิ่งนี้ เขาบอกให้ผมเอาให้คุณนะครับ เออ เออ ใครน่ะ ใครให้คุณมาคะ อ๋อ คนอยู่ข้างหลังน่ะ ฉันไม่เห็นมีใครเลยนะ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ ก็แค่นักท่องเที่ยวแหละ แต่ก็ดีแล้วล่ะที่เจอมัน งั้นก็ทำงานต่อเถอะค่ะ หลินห้าว นั่นเป็นนายใช่ไหม นายยังไม่ตายสินะ ขอโทษนะ ที่ตอนนี้ฉันเจอเธอไม่ได้นะ เอาไว้วันหน้าฉันจะบอกทุกเรื่องกับเธอเอง แจ้งเตือน ร่างมนุษย์ใกล้หมดเวลาแล้ว ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือมนุษย์เราก็ไม่สามารถอยู่อย่างไร้จุดหมายได้ ขนาดเรากลายเป็นคนแต่แกนหลังก็ยังเป็นปลาอยู่ แสดงว่าเรายังสามารถแปลงเป็นอย่างอื่นได้อีกสินะ เราต้องรีบฝึกฝนให้มากกว่านี้ ต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ ศูนย์กลางหน่วยวิจัยหลงหยิน ณ ประตูทางเข้า เธอคิดดีแล้วจริงๆใช่ไหม ผู้อาวุโสจาง ฉันคิดดีแล้วค่ะ การฉีดไวรัส จี ที มีความเข้มข้นสูง มีความเสี่ยงอย่างมากเลยนะ ในฐานะทีมวิจัยเธอไม่จำเป็นจะต้องรับความเสี่ยงนี้เลย ผู้อาวุโสจาง หนูต้องการอยู่ทีมแนวหน้าค่ะ ให้หนูลองเถอะนะคะ หลัวเซียว ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ มันก็เพราะหลินเฮ่าใช่ไหม ตอนนี้โลกกำลังเจอกับภัยพิบัติ ไม่ใช่เวลามาใช้ความรู้สึกส่วนตัว เธอเองก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ด้วยนะ มันไม่ใช่เพราะหลินเฮ่าค่ะ ทีมวิจัยนั้นไม่สามารถไปถึงที่เกิดเหตุได้ทันเวลา ทำให้ตอนนี้มีข้อมูลที่ขาดหายไปอยู่มากเลยเกี่ยวกับสัตว์กลายพันธุ์ค่ะ ถ้าหากว่าหนูสามารถเข้าร่วมกับแนวหน้าได้ก็อาจจะสามารถค้นพบสิ่งใหม่เกี่ยวกับพวกมันได้นะ เออ คงรั้งเอาไว้ไม่ได้แล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ณ ใต้น้ำ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้กินในเขตน้ำตื้นแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องไปในส่วนที่ลึกขึ้นสักที นายคิดดีแล้วใช่ไหม ในตอนนี้มีแต่สิ่งที่เราไม่รู้จักทั้งนั้นเลยนะ แถมยังอันตรายมากด้วย เธอพูดถูกนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่แบบนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นสักทีสิ เอาล่ะ ฉันจะไปแล้ว ถ้าเกิดไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ อีกอย่างถ้าหากว่าสู้ไม่ได้ก็แค่หนีเท่านั้นแหละ